สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับรีวิวแนะนำสินค้าจาก Modify ink นะครับสำหรับวันนี้ผมมีเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดสำหรับงานสกรีนเสื้อนะครับปริ้นรูปติดเสื้อต่างๆนะครับ เป็นระบบ DFT นะครับหรือ Digital Film Transfer นะครับ เป็นระบบที่นะครับนำเครื่องปริ้นมาปริ้นลงบนฟิล์มนะครับแล้วก็นำไปรีดบนเสื้อนะครับคล้ายๆงานเฟกแต่ว่า จะใช้เป็นฟิล์มใสๆแล้วก็ปริ้นหมึกลงไปแทนนะครับ เทคโนโลยีนี้ก็คือถ้าเป็น นะครับสาวกที่อยู่ใน วงการสกรีนนะครับก็จะรู้จักใน รุ่นก่อนหน้าก็คือเป็น DST นะครับก็คือเป็น Digital Screen Transfer นะครับเป็นระบบสกรีนโดยเครื่อง เลเซอร์เจ็ตนะครับปริ้นบนฟิล์มนะครับแล้วก็นำมารีดนะครับแต่แตกต่างกันที่ตรงที่ว่า รุ่นเก่าจะใช้เครื่องเลเซอร์นะครับแล้วก็จะ ไม่มีสีขาวนะครับ สีขาวเราจะต้องทำบล็อกขึ้นมานะครับเพื่อทำพื้นแล้วเราก็นำฟิล์มไปรีดนะครับทำให้เกิดความยุ่งยากพอสมควรแล้วครับแล้วก็ต้องทำงานในปริมาณมากเนื่องจากต้องมีบล็อกนะครับ ส่วนเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดสำหรับ DFT ก็คือเป็นใช้สำหรับเครื่องพิมพ์ Inkjet นะครับเป็นหมึกนะครับ DFT Ink นะครับเป็นหมึก pigment ชนิดหนึ่งนะครับซึ่งทำมาเพื่อ พิมพ์ลงผ้าโดยเฉพาะนะครับโดยหมึกชนิดนี้นะครับ จะเป็นฟิล์มบางๆเกาะไปบนผ้านะครับซึ่งบางกว่าเฟกนะครับ เรามาดูกันว่านะครับเทคโนโลยีนี้ใช้งานแบบไหนนะครับ ปกติแล้วก็ นะครับทางโรงงานผู้ผลิตก็จะทำเป็นเครื่องนะครับหน้ากว้างนะครับขนาดประมาณ70เซนนะครับ มี2หัวพิมพ์พิมพ์สีขาวได้1หัวนะครับแล้วก็เครื่องนะครับตัวสีเทานี้ก็จะเป็นเครื่องพ่นกาวนะครับ ลักษณะการทำก็จะเหมือนกับเรา ทำเฟกขึ้นมาเองเลยนะครับแต่ว่าเทคโนโลยีนี้จะง่ายและถูกกว่านะครับขั้นตอนแรกเลยแล้วก็นะครับนำฟิล์มนะครับ ไปพิมพ์นะครับงานที่เราต้องการนะครับโดย พิมพ์สีลงไปก่อนนะครับและตามด้วยขาวนะครับในรอบเดียวนะครับ จะเป็นดังในรูปนะครับ ก็พิมพ์งานที่เราต้องการไปนะครับ จากนั้นเราก็นำแผ่นฟิล์มนะครับ ไปใส่เครื่อง พ่นกาวนะครับ เพื่อให้ผงกาวนะครับ ติดตรงตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ หรือที่เราปริ้นหมึกลงไปนะครับ โดยจะทำงานอัตโนมัตินะครับ แล้วก็จะเคลื่อนมายังนะครับฮีเตอร์นะครับ ในเครื่องก็จะมีนอกจากพ่นกาวแล้วด้านหน้าก็จะเป็นฮีเตอร์นะครับ เพื่ออบให้ กาวละลายติดไปกับหมึกนะครับ แล้วก็ทำให้หมึกแห้งนะครับ หมึกชนิดนี้นะครับ เมื่อเราพิมพ์ออกมานะครับ จะไม่แห้งนะครับ ดังนั้นการอุดตันของหัวพิมพ์ก็จะยากหน่อยนะครับ โดยผมลองทิ้งไว้1คืนนะครับ หมึกก็ยังไม่แห้งนะครับ และที่ถูกออกแบบมาให้แห้งยากๆก็คือจะให้ส่วนที่ไม่แห้งนะครับ ไปจับติดกับตัว ผงกาวนะครับ และถูกความร้อนนะครับ ตัวผงกาวก็จะละลายติดไปกับตัว เนื้อหมึกนะครับ จากนั้นเราก็นำตัวแผ่นฟิล์มที่ปริ้นแล้วนะครับ ผ่านการพ่นกาวและอบด้วยความร้อนแล้วนะครับ มารีดบนเสื้อนะครับ โดยไม่ต้องไดคัตนะครับ ก็จะได้เป็นงานต่างๆนะครับ ที่ สามารถทำได้ง่ายนะครับ แล้วตัวหมึกก็ไม่แพงนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเครื่องนะครับ ที่ผมแนะนำไปข้างต้นก็จะเป็นเครื่องเจ็ตนะครับ2หัวนะครับ ก็ถ้าชุดหนึ่งนะครับ ก็จะมีราคาที่สูงพอสมควรนะครับ ในชุดนี้นะครับ ก็ประมาณเราขายอยู่ที่ 350,000 นะครับ รับประกันเครื่องและหัวพิมพ์1ปีนะครับ ตัวเครื่องรีดนี้ก็ ประกัน1ปีเช่นกันนะครับ ด้วยนะครับ Modify ink นะครับ เป็น ผู้นะครับ จะเป็นเด่นในเรื่องของการดัดแปลงเครื่องขนาดเล็กนะครับ ที่ซอฟราคาลงมา เราก็ได้ทำการเทสและทดสอบนะครับ หมึกชนิดนี้นะครับ ในเครื่องต่างๆนะครับ ก็ จนได้รุ่นนะครับ A3 นะครับขึ้นมา เพื่อให้ลูกค้าสามารถ ประหยัดค่าใช้จ่ายได้นะครับ โดยเราได้ทำเครื่องนะครับ เป็นขนาด A3 นะครับ เราขายอยู่ที่ 49,000 นะครับ สามารถทำได้เหมือนที่ผมอธิบายเ มื่อสักครู่นะครับ ก็คือ จะมากับพร้อมระบบโลนะครับ สามารถปริ้นยาวๆได้นะครับ ในราคาเพียง 49,000 นะครับทำได้เหมือนตัวหน้ากว้างเลย แต่ว่า จะรองรับงานที่ไม่มากเท่านะครับ ชุดเมื่อกี้ที่เป็น 350,000 นะครับ คราวนี้เรามาดูวิธีการทำงานของเครื่องตัวนี้บ้างนะครับ นะครับเมื่อเราใส่ฟิล์มไปนะครับเครื่องก็จะปริ้นนะครับ ตัว แผ่นฟิล์มออกมานะครับเป็นลักษณะนี้นะครับความเร็วในการปริ้นก็ปรับแต่งได้นะครับ ตัวเครื่องนะครับจะใช้ โปรแกรม LIP นะครับในการควบคุมนะครับนี่นะครับ ก็จะปริ้นขาว ทับสีนะครับอยู่ที่เราตั้งนะครับส่วนโปรแกรมก็จะเป็นโปรแกรม LIP ตัวนี้นะครับเราก็นำไฟล์เข้ามานะครับตั้งค่าความเข้มความละเอียดนะครับ อยู่ที่เราต้องการความเข้มความละเอียดเท่าไหร่นะครับอันนี้เป็นโหมดการพิมพ์ สีขาวนะครับว่าเราจะให้ลงขาวแบบไหนนะครับเราสามารถกดดูได้นะครับเป็นขาวรองพื้นนะครับจากนั้นตั้งค่าพิมพ์แบบในกระจกนะครับเพื่อให้ตัวหนังสืออ่านออกนะครับ และก็กดสั่งพิมพ์นะครับความละเอียดโทนสีเราสามารถปรับแต่งได้จากตัวโปรแกรม LIP นะครับ เราก็สั่งพิมพ์มานะครับ ตัวเครื่องรองรับทั้งวัสดุแบบแผ่นและแบบม้วนนะครับก็สามารถใช้ได้2แบบเลยนะครับเนื่องจากไม่ต้องไดคัตนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ปริ้นยาวๆได้เลยนะครับ แล้วก็ตัดนะครับจากนั้นเราก็นะครับ นำงานที่พิมพ์ได้นะครับ ไป ทากาวนะครับก็ตักกาวธรรมดาเลยนะครับแล้วก็เกลี่ยให้ทั่วนะครับทำไม่ยากนะครับสำหรับงานที่ไม่เยอะมากนะครับตัว A3 นี่ก็ ไม่จำเป็นต้องไปซื้อเครื่องพ่นกาวอัตโนมัตินะครับเนื่องจากมีราคาสูงอยู่แล้วขายอยู่ 150,000 นะครับถ้าเครื่องพ่นกาวอย่างเดียวนะครับแต่จะเหมาะกับงานเยอะๆนะครับเนี่ยเราเกลี่ยกาวเสร็จใช่ไหมครับ เราก็ นำไป รีดนะครับบนผ้าที่เราต้องการนะครับ ตัดผ้าให้ เรียบนะครับจากนั้นก็ วางไปบนเครื่องรีดนะครับโดยเราสามารถใช้เครื่องรีดแบบไหนก็ได้นะครับปรับอุณหภูมิไว้ที่ประมาณ 140 ถึง 150 นะครับเวลาในการรีด 9 ถึง 11 นาทีนะครับ ผิดครับขอโทษทีครับ 9 ถึง 11 วินาทีนะครับก็ใช้เวลาแป๊บเดียวคล้ายๆงานเฟกนะครับถ้าเรารีดนานไป สีก็จะจมไม่สวยนะครับเพราะฉะนั้นนี่ รีดแป๊บเดียวนะครับและถ้า เขาลอยมากไปอาจจะติดไม่ทนเราก็รีดซ้ำได้นะครับ จากนั้นเราก็นำแผ่นฟิล์มที่เราปริ้นมานะครับวางลงไปนะครับ จัดตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ จะเห็นว่านะครับสีสดมากนะครับผมไม่ได้ปรับแต่งที่วิดีโอนะครับ ก็วางลงไปนะครับ เหมือนเราจะติดสติกเกอร์นะครับ จากนั้นก็ รีดลงไปนะครับไม่ต้องใช้แรงกดของเตารีดเยอะนะครับไม่งั้นงานเราจะจมนะครับก็ประมาณ9วินาทีนะครับ จากนั้นก็ ยกนะครับขึ้นมานะครับ ถ้าเตาสกปรกก็อาจจะติดบ้างแบบที่ในวิดีโอนะครับต้องทำสะอาดเตาให้ดีนะครับ จากนั้นก็ต้องรอให้เย็นก่อนนะครับเราถึงจะแกะฟิล์มออกนะครับถ้าเราแกะเลยแล้ว ยังไม่เย็นนะครับกาวก็จะติดมาที่แผ่นฟิล์มนะครับเนื่องจากกาวที่เราใส่ลงไปจะเป็นกาวความร้อนนะครับเมื่อโดนความร้อนกาวก็จะยังไม่แห้งนะครับ ตัวกาวจะเป็นผงนะครับ จะไปยึดติดตรงหมึกนะครับเนื่องจากหมึกพิมพ์มาแล้วจะไม่แห้งนะครับส่วนที่ไม่แห้งก็จะไปติดกับ ตัวงานของเรานะครับอันนี้เป็น งานที่ไม่ได้รองขาวนะสำหรับทำเสื้อสีอ่อนนะครับ จะเห็นว่าสีเข้มอยู่นะครับ ก็เราเทสไปเยอะพอสมควรนะครับเพื่อดูปัญหาในการใช้งานระยะยาวนะครับเพราะว่าสินค้าของ Modify ink ทุกอันนะครับเราจะมี ประกันให้นะครับพร้อมบริการรับส่งซ่อมฟรีแล้วก็ประกันหูพิมพ์ให้ด้วยนะครับดังนั้นเรา จะออกสินค้าอะไรมาแต่ละอย่างเราก็ เทสให้ รอบคอบนะครับเพื่อเห็นปัญหาในการใช้งานจริงแล้วหาวิธีแก้เพื่อให้ลูกค้าใช้งานได้นะครับ ก็ลองเอามือจับๆดูนะครับว่าหาย ร้อนหรือยังนะครับถ้าหายร้อนเราก็แกะได้เลยครับ เนี่ยแล้วเราจะลองเปิดดูหน่อยหนึ่งก็ได้ครับถ้ายังไม่หายร้อนเขาจะติดมากับฟิล์มครับก็ยังใช้ไม่ได้นะครับ ถ้ายังร้อนอยู่นะครับก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ พอเห็นว่าแห้งเราก็นะครับลอกฟิล์มออกได้นะครับ ลอกฟิล์มมาก็จะเป็น งานคล้ายๆเฟกนะครับแต่จะบางกว่านะครับยืดหยุ่นได้ดีในระดับหนึ่งนะครับใส่แล้วไม่แข็งนะครับเหมือนงานอื่นๆนะครับแค่นี้เองนะครับการใช้งานจะง่ายมากนะครับ ก็อาจจะดูรกๆหน่อยนะครับผมมา test ที่ห้องที่ผม test ประจำนะครับก็คือ อยากให้ลูกค้าเห็นว่า นะครับในการ test งานต่างๆนะครับเราต้องเสียสินค้าหรือวัสดุต่างๆนะครับไปเยอะพอสมควรนะครับเพื่อให้ได้สินค้าที่ ชัวร์ในการขายนะครับ อันนี้ผมลองรีดตัวสีอ่อนให้ดูนะครับ ตัวสีอ่อนเราก็ไม่ต้องพิมพ์สีขาวออกมานะครับพิมพ์แค่สีนะครับ ก็จะให้การพิมพ์ที่เร็วกว่านะครับ จะเห็นว่าสีสดนะครับสำหรับตัว สีอ่อนนะครับ ข้อดีของเทคโนโลยีชนิดนี้ก็คือ พิมพ์ได้รีดได้ทุกผ้านะครับหนังก็ยังทำได้นะครับ แล้วก็ทุกสีนะครับแล้วก็เท่าที่เทสทิ้งไว้หลายๆวันก็ยังไม่อุดตันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ เป็นทางเลือกสำหรับลูกค้าที่ทำงานสกรีนนะครับไม่ยุ่งยากไม่ต้องมาปวดหัว เรื่องงานตัดหรือ งาน อื่นๆนะครับสำหรับในการต้นทุนในการผลิตเสื้อนะครับ ทำให้ลดต้นทุนไปได้เนื่องจากเราไม่ต้องตัดนะครับ นี่นะครับก็สีอ่อนนะครับก็เมื่อเย็นแล้วก็ดึงออกได้เลยนะครับจะให้งานที่สดนะครับคงทนต่อการซักนะครับ รองรับทุกผ้านะครับเป็นหนึ่งทางเลือกนะครับ ตัวโปรแกรมก็ใช้งานง่ายนะครับเราไป สอนให้นะครับ โดยเรามีนะครับสินค้านะครับครอบคลุมทุกชนิดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้ากว้าง 60 เซนนะครับประกันเครื่องและหัวพิมพ์ให้ 1 ปีนะครับรุ่นนี้เป็น 1 หัวนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น 70 เซนนะครับเครื่องจะมี 2 หัวก็คือแยกหัวสีกับหัวขาวนะครับสำหรับงานที่ต้องการงานพิมพ์เยอะๆนะครับ ตัวนี้เป็น1.80 เมตรนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการเครื่องหน้ากว้างนะครับตัวหมึกเองเป็นหมึกกันน้ำนะครับก็สามารถปริ้นกระดาษได้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นรุ่น A3 ที่ผมได้นำไปเมื่อสักครู่นะครับ ก็จะส่งพร้อมสอนการใช้งานนะครับหรือต้องการลูกค้าท่านใดต้องการให้นำเสนอตัวอย่างงานที่รีดแล้วนะครับก็สามารถแจ้งได้นะครับเราจะส่งให้ฟรีนะครับเช่นต้องการเสื้อสีเข้มตัวหนึ่งสีอ่อนตัวหนึ่งและส่งรูปมาให้เราสกรีนให้นะครับเราก็ยินดีเทสให้นะครับ อันนี้เป็นตัว A3 นะครับพร้อมสเปคนะครับ อันนี้เป็นราคาวัสดุต่างๆนะครับก็จะเห็นว่าหมึกนะครับ100 ml 190นะครับลิตรละ 1,500 นะครับ ต่อสีนะครับสีขาวก็ลิตรละ 4,900 นะครับถ้าเทียบกับเทคโนโลยีอื่นๆต้นทุนจะค่อนข้างถูกนะครับแล้วก็ใช้งานง่ายนะครับไม่ต้องตัดนะครับบวกกับการดูแลที่ง่ายนะครับเราสามารถ พิมพ์ออกมาแล้วเราก็มา ทากาวนะครับร่อน กล่าวง่ายๆนะครับ ถ้างานที่เราไม่เยอะมากนะครับ เราก็ไม่ต้องซื้อตัว เครื่องรีดนะครับ ขอโทษทีครับเครื่องพ่นกาวตัวนี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้างานเยอะๆนะครับ ปริมาณมากๆ ก็แนะนำให้ซื้อเป็นเครื่องพ่นกาวนะครับ จะรองรับงานได้เยอะกว่า แต่สำหรับผู้เริ่มต้นนะครับ ตัวรุ่น A3 ก็ เป็นหนึ่งนะครับในการ เริ่มต้นนะครับ ธุรกิจก็คือเงินไม่จมมากนะครับ แล้วก็ลองตลาดได้นะครับ เมื่อลูกค้าเยอะแล้วก็ขยับขยายได้นะครับ หรือ ถ้ามีลูกค้าเยอะอยู่แล้วก็ลองมาดูว่างานที่รีดออกมาโอเคกับที่เราต้องการหรือไม่นะครับ ค่อยซื้อตัวใหญ่ไปก็ได้นะครับสำหรับเร็วๆนี้นะครับ วันศุกร์ขอโทษทีครับวันเสาร์อาทิตย์เราจะมีงานที่ขอนแก่นก็จะมีราคาพิเศษให้ด้วยนะครับสำหรับเครื่อง DFT นะครับ ก็คือมีตั้งแต่ A3 นะครับ ยัน หน้ากว้างนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราไปใช้งานนะครับ ประเภทไหนเยอะไหมอะไรงี้นะครับ ก็อยู่ที่การรองรับเท่าที่ลอง test แล้ว A3 ก็ไม่ค่อยมีปัญหาในการพิมพ์นะครับ แต่ว่าจะด้อยในเรื่องของช้านะครับ เพราะแต่ว่าวันหนึ่งก็ผลิตได้หลายสิบตัวอยู่นะครับ ขึ้นอยู่กับความละเอียดที่ เราพิมพ์นะครับ แต่ว่าก็ไม่ต้องใช้ความละเอียดมากเนื่องจากพิมพ์ลงไปบนฟิล์มนะครับ จะมองไม่ค่อยเห็นความละเอียดมีผลเท่าไหร่นะครับ แล้วเราไปรีดดูนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ สนใจก็สอบถามได้ที่ Modify ink ทุกสาขานะครับ ก็รีวิวนี้นะครับ ผม test เสร็จแล้วก็อยากจะนำเสนอก่อนจะไปออกงานนะครับ ก็ทำคร่าวๆมาให้ดูกันก่อนนะครับ บางท่านไม่รู้ว่าไอ้เทคโนโลยีนี้มันคืออะไรนะครับ ติดขัดประการใดก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะออกคลิปเต็มๆวิธีการใช้มาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ